จุดหมายหรือเป้าหมาย เราไม่อาจจะรู้แน่ชัดเลยนะคะว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ทำได้หรือทำไม่ได้ จนกว่าเราจะออกเดินทาง ความฝันก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่ลงมือทำก็ไม่มีวันที่จะเป็นจริงได้ การเดินทางข้ามแคนาดา เป็นความฝันของชาวแคนาเดียนอีกหลายๆคนนะคะ และคุณจิลสามีก็เช่นเดียวกันนะคะ อยากจะข้ามประเทศของตัวเอง จากฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตกนะคะ บ้านเราอยู่ฝั่งตะวันออกค่ะ อยู่ที่รัฐคิวเบก ฝั่งตะวันตกก็คือบริติชโคลัมเบียนะคะ ซึ่งระยะทางประมาณเกือบ ห้าพัน กิโลเมตรนะคะ และการเดินทางครั้งนี้นะคะ เรานำรถแวนมาดัดแปลงเป็นรถแคมเปอร์นะคะ ถอดเบาะออก ทำพื้น ทำที่เก็บอาหาร ทำห้องครัว ทำที่ปรุงอาหารนะคะ สามารถปรุงอาหารได้ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆ เช่น การอาบน้ำนะคะ แล้วก็ทำอาหาร เก็บขนม เก็บของใช้ เพราะการเดินทางครั้งนี้ เราจะเดินทางอยู่ในรถ ใช้ชีวิตอยู่ในรถแวนเกือบเกือบเดือนเลยนะคะ และระยะเวลาของทริปเราทั้งหมดก็คือ ยี่สิบหก วันนะคะ ทั้งไปและกลับก็คือ ยี่สิบหก วัน
Cooking everything. You finish?
ทริปนี้ก็ถือว่าเป็นทริปที่ท้าทายมากเลยนะคะ ตอนเดินทางเราก็ไม่มั่นใจด้วยนะคะ ว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้
Soap.
เราจะข้ามขับไปสำเร็จไหม เราจะชอบไหมนะคะ จนกว่าเราจะลงมือทำ และที่สำคัญนะคะ ทริปนี้เราก็เดินทางกับน้องแมวด้วยนะคะวิดีโอทั้งหมดในการท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะ อยู่ใน Playlist Cross Canada นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกด Playlist นี้แล้วก็จะได้ชมทั้งหมดในทริปนี้ของเรานะคะ
Mm.
คืนนี้เรานอนที่นี่นะคะ วิวสวยมากเลย Mountain View Wow, look at that. วิวคืนนี้สวยมากเลย ไม่ต้องอยู่ในป่านะคะ วันนี้ติดเลค Lucky night.
Cowboy, uh, Western cowboy. We are high here. Fraser River Camp.
It goes fast.
Yeah.
Not too bad. Try really also Holy shit.